สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุนทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ Diamond Magic Tarot คลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 นะคะ ก็ขออนุญาตเปิดไพ่ไว้เลย เนื่องจากมีหลายๆท่านทักมาว่าอยากให้มีการเปิดไพ่เร็วๆนะคะ เราก็เลยเปิดไว้ให้เลยเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เรามาเริ่มดูที่ไพ่ตัวตนของคุณกัน ไพ่ตัวตนของคุณบอกว่าช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ในเรื่องของการต้องใช้ ความคิด มีการคิดวิเคราะห์ มีการวางแผนในเรื่องของการทำการงานหรือธุรกิจหรือการทำในเรื่องของการเงินหรืออะไรหลายๆอย่างนะคะ แต่คุณก็จะสามารถพลิกวิกฤตต่างๆให้มันเป็นโอกาสได้ แล้วคุณก็สามารถแก้ปัญหาได้ในเรื่องของสิ่งต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ แนะนำให้ตัวคุณเนี่ยระวังเรื่องคำพูดเรื่อง การใช้อารมณ์นะคะในเดือนนี้ แล้วก็ต่อไปเป็นเรื่องของการงานค่ะ เรื่องของการงาน การงานช่วงนี้ มันจะเป็นช่วงที่คุณจะต้อง เรียกว่าโชว์ความสามารถนะคะ ในเรื่องของการงาน คุณมีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียงในเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จดีในเรื่องของการงาน มีการต้องเข้าไปพบปะพูดคุยกับคนหลายๆคนหลายแผนกหลายฝ่าย บางทีบางคนต้องเรียกว่าต้องไปประสานงานด้วยตัวเองเนาะในเรื่องของการทำงานนะคะ แล้วก็คุณมีเกณฑ์ที่ต้องเข้าหาผู้ใหญ่ ตรงนี้ให้คุณเรียกว่าระวังเรื่องคำพูดและอารมณ์ของคุณ มีการต้องใช้ความอดทนนะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงาน แบบมันจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในเรื่องของการงานของคุณนะ มันเป็นงานที่ยาก แต่ว่าคุณจะสามารถทำได้ แล้วก็สามารถทำได้ดี ประสบความสำเร็จดี เจ้านายมองเห็นในเรื่องของ ความเก่งของคุณอะ เจ้านายเขาจะมองเห็นในสิ่งที่คุณทำนะคะ บางทีคุณอาจจะต้องได้รับมอบหมายงานใหม่ที่คุณไม่เคยทำไม่เคยทำมาก่อน หรือว่ามันยากสำหรับคุณเนี้ย คุณก็จะสามารถทำได้นะคะ อุปสรรคทั้งหลายมันจะหมดไปแหละในเดือนนี้ คุณจะเป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงในสายงานของคุณนะคะ อาจจะมีบ้างในเรื่องของปัญหา แต่สุดท้ายคุณก็จะแก้ไขปัญหาและอุปสรรคได้นะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ยจะบอกว่าโปรเจกต์ที่คุณคิดเอาไว้บางคนทำโปรเจกต์อยู่ชิ้นงานใหม่อยู่อะไรเงี้ยค่ะ คือจะบอกว่า คุณสามารถจะทำให้มันสำเร็จได้นะ เพราะว่าในเดือนนี้มันจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแหละ แล้วก็มีในเรื่องของความก้าวหน้าขึ้นในเรื่องของโปรเจกต์นะ บางทีมันล่าช้ามาตั้งแต่เดือนที่แล้วปีที่แล้วหรืออะไรก็แล้วแต่สุดท้ายมันจะแบบไปได้รวดเร็วนะคะ แต่อาจต้องใช้คำพูดมากขึ้นเนาะในเรื่องของการติดต่อเจรจาต่างๆนะคะ ก็ดูแล้วการงานของคุณในเดือนนี้ค่ะ คุณจะมีอิสระมากขึ้นในเรื่องของการทำงาน คุณมีการคิดวางแผนอะไรก็แล้วแต่มันจะนำพาซึ่งความสำเร็จมาให้คุณในเดือนนี้นะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของการคนที่ทำธุรกิจอยู่นะคะ คนที่ทำธุรกิจอยู่ ช่วงนี้การค้าของคุณดูมันนิ่งๆ ดูมันมีอุปสรรคเนาะ เหมือนมีอุปสรรคแล้วคุณเองก็เหมือนกับเรียกว่ากลับตัวก็ไม่ได้ไปต่อก็ไปไม่ถึงนะในเรื่องของการค้า ตรงนี้จะบอกว่า คุณอาจจะต้องหาผู้ร่วมลงทุน หรือภายในระยะเวลาเดือนนี้ค่ะ มันอาจจะมีคนที่เขาเข้ามาช่วยเหลือมา support คุณ แล้วก็มาขอร่วมลงทุนด้วยนะคะ ซึ่งจะนำพามาซึ่งการช่วยกันแก้ปัญหาได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเหมือนกับปัญหามันเกิดขึ้นแล้ว หรือว่ามันกำลังจะเกิดขึ้นในเดือนนี้แหละ แต่สุดท้ายจะมีคนมาช่วย support ช่วยร่วมหุ้นลงทุนกับคุณ แล้วก็เขาจะมาเหมือนกับ คอยช่วยเหลือคุณในเรื่องของธุรกิจนะคะ บางคนก็อาจจะต้องมีการเลือกระหว่างการทำธุรกิจนะคะ อาจจะต้องมีการเกณฑ์มีเกณฑ์การตัดสินใจ มีเกณฑ์ต้องใช้การเดินทาง แต่มันเป็นไปอย่างช้าๆนะในเดือนนี้ เดือนนี้เป็นอะไรที่แบบช้ามากล่าช้าสำหรับในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ แต่สุดท้ายก็จะมีความมั่นคงขึ้นแหละ คือมันก็ไม่น่ากลัว คือเหมือนกับว่าเหมือนไม่มีปัญหาเกิดขึ้นก็จริง แต่คุณจะสามารถแก้ปัญหาได้ในเรื่องของธุรกิจ แล้วก็สุดท้ายแล้วหลังจากนี้มันก็จะมีความมั่นคงมากขึ้นแหละในเรื่องของธุรกิจของคุณนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของการเงิน การเงินของชาวราศี เมถุนนะคะ การเงินในช่วงนี้จะบอกว่ามันมีเงินเข้ามาเนาะ แต่ว่าเหมือนเข้ามาแล้วคุณอยากได้อะไร คุณอยากซื้ออะไร บางคนอยากซื้อแค่กระเป๋าใบเดียว หรือว่ากระเป๋าตังค์ใบใหม่หรืออะไรเงี้ย แต่ว่าไม่สามารถนำเงินไปซื้อได้อะ ออกแนวประมาณว่ามีเงินเข้ามา เงินที่เข้ามารู้สึกว่า จะเด่นในเรื่องของคนที่ทำงานแล้วก็มีโบนัส มีอะไรพิเศษ มีเงินพิเศษเข้ามาเยอะ มีการหาเงินได้ดี มีการหาเงินได้คล่อง มีโชคลาภ มีอะไรก็แล้วแต่ที่มันเข้ามาเยอะอยู่นะ แต่ว่าเงินมันก็เข้ามาเยอะแล้วก็ออกไปเยอะเช่นกัน บางคนหมดกับเรื่องของการยานพาหนะการเดินทาง นะคะ หมดกับเรื่องของการต้องช่วยเหลือ หรือว่าการต้องนำเงินไปลงทุนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นประมาณว่าเหมือนมีการหมุนเงินอะหมุนเงินเกิดขึ้น แล้วก็คุณรู้สึกเหนื่อยอยู่ แต่ว่าสุดท้ายคุณก็จะแก้ไขปัญหาได้อยู่ เดือนนี้ยังไงให้คุณระวังเรื่องการใช้เงิน แล้วก็มีการควบคุมการวางแผนทางการเงินให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ในเรื่องของการเงินดูแล้วก็ แนะนำว่ายังไงก็ต้องวางแผนเยอะๆนะคะ ในเรื่องของการใช้จ่าย อย่าเพิ่งเอาไปใช้จ่ายในเรื่องที่มันไม่จำเป็น เพราะว่าถ้าคุณนำไปใช้จ่ายเรื่องที่มันไม่จำเป็น ถึงเวลาที่มันจะต้องจ่ายจริงๆอ่ะ คุณจะไม่มีนะ ในเดือนนี้ยังไงให้ระวังเรื่องการเงินให้ดีที่สุดนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของคนมีความรักคนโสด คนโสด ช่วงนี้รู้สึกว่ามีเสน่ห์ มีความเจ้าชู้ มีการคุยออนไลน์กับคนหลายคน มีตัวเลือกเยอะอะประมาณนี้นะคะ ตัวคุณเองจะตกอยู่ในสภาวะของความฝันมากกว่าความจริงนะ คือคุณเหมือนคุณเพ้อฝันว่าแบบคนนี้น่าจะโอเคกับคุณ แล้วเขาน่าจะเลือกคุณหรืออะไรเงี้ย แต่ในความจริงแล้วในตรงนี้เขาอาจจะมีใครมีความสัมพันธ์ลับๆอยู่โดยที่ไม่บอกคุณก็ได้นะคะ ตรงนี้ให้ระวังนิดนึงให้เช็คข้อมูลให้ดีนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเยอะๆ หรือว่ามีการพูดคุยกันโดยที่ไม่เห็นหน้าไม่เห็นตาก็ให้ระวังเรื่อง การปกปิดหรือว่าการที่เขาไม่บอกอะไรคุณนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีนะในเรื่องของความกังวลใจว่าเขาคนนี้เข้ามาเนี่ยคือแบบ เหมือน เหมือนประมาณเข้ามาหลอกหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยคุณก็ยังมีแอบมีอยู่นะคะมีการไปดินเนอร์มีการไปกินข้าวมีการพูดคุยหรือมีการเรียกว่าติดต่อประสานงานกันตลอดเวลาเลยอะคนเนี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะตัวคุณเองก็จะรู้สึกว่า กลัวความสัมพันธ์นี้ว่ามันจะไปไม่รอดหรือว่ากลัวว่าเขาจะมีคนอื่นเข้ามานะคะคนนี้ถ้าจะเข้ามาเนี่ยเขาจะเข้ามาในรูปแบบของการเป็นเพื่อน การเป็นแบบคนรู้จักนะคะมีการอาจจะมาขอเป็นแฟนก็ได้หรือบางคนเข้ามาแบบสถานะคลุมเครือมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนนะคะก็อาจจะต้องดูกันไปนานๆก่อนนะคะ แล้วก็ระวังเรื่องคนที่เขาเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเช็คประวัติให้ดีนะสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะอาจจะเจอคนที่เขาแบบเหมือนมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเข้ามายังไงก็ต้องใช้ในเรื่องของการดูกันไปก่อนในเดือนนี้ยังไม่แนะนำให้ ตกลงเป็นแฟนกันเนาะ ดูกันไปก่อนนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของคนที่มีคู่แล้วนะคะคนที่มีคู่แล้ว ไพ่บอกว่าตัวคุณอะ มีปัญหากันอยู่นะช่วงนี้มีเรื่องที่คุณกับเขามีความเครียดมีความเหนื่อยล้าหรือว่าบางคนมีความเครียดสะสมแล้วก็มีปัญหาสะสมกันมานะคะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ต้องห่างเหินกันใช้เวลาพักใจรักษาตัวในเรื่องของความรักห่างกันไปก็จริงแต่สุดท้ายก็จะกลับมารักกันเหมือนเดิมนี่แหละเพียงแต่ช่วงนี้อาจจะอยู่ในช่วงที่ยังเคลียร์ปัญหาไม่ได้นะสำหรับคนที่มีปัญหากันนะคะแต่สำหรับคนที่ คบกันอยู่นะคะช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่แบบ อาจจะมีการชักชวนมาอยู่ด้วยกันมีความสัมพันธ์แบบเรียกว่า ไม่ได้เปิดเผยอะอยู่กันแบบลับๆมีความสัมพันธ์แบบเหมือนอยู่กันไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเรื่องแต่งถ้าเราเข้ากันได้เราค่อยแต่งกันอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่แบบคุยกันแล้วเป็นแฟนกันแล้วนะตรงนี้มันจะมีในเรื่องนี้เข้ามาเขาอาจจะชวนคุณว่ามาอยู่ด้วยกันไหมอะไรอย่างนี้แล้วก็ศึกษากันไปก่อนถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์มันดีขึ้นเราค่อยคิดเรื่องแต่งงานหรืออะไรกันนะคะแล้วก็สำหรับคนที่มีคู่แล้วแต่งงานแล้ว แล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณมีโอกาสที่จะมีบุตรมีลูกแล้วก็มีในเรื่องของการมาขอแต่งงานหรือว่ามีในความสัมพันธ์ที่ดีมีการมอบโอกาสที่ดีให้กันมีการ ให้กำลังใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะเรื่องของคนมีคู่ก็มีหลายประเด็นเนาะตรงนี้ต่อไปเป็นในเรื่องของคนที่เรียนอยู่นะคะ คนที่เรียนอยู่มันเป็นปัญหาเดิมๆอ่ะเป็นปัญหาที่คุณแบบเหมือนรู้สึกเหนื่อยใจบางทีคุณมีปัญหากับเพื่อนหรือมีปัญหากับคนที่บ้านหรืออะไรก็แล้วแต่คุณเอามาครุ่นคิดคุณเอามาเครียดนะคะตรงนี้ให้คุณตัดปัญหาตรงนั้นออกไปนะแล้วก็เอาตัวเองเนี่ยมาหมกมุ่นในเรื่องของเรียนตั้งใจเรียนให้มันมากขึ้นเนาะเพราะว่าช่วงนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะต้องรับภาระหนักในเรื่องของการเรียนมากขึ้นมีวิชาหลายวิชาที่คุณยังไม่เข้าใจแต่คุณเอง เลือกที่จะไปโฟกัสเรื่องอื่นมากกว่านะคะ เดือนนี้ขอให้คุณกลับมาโฟกัสเรื่องของการเรียนอ่านหนังสือให้มากขึ้น มีการติวกับเพื่อนให้มากขึ้น ถ้าเกิดว่าบางทีมันเหนื่อยมากหรืออะไรให้พักให้เต็มที่นอนให้เต็มที่ตื่นมาแล้วก็ฮึดสู้นะคะ อ่านหนังสือนะคะ โอกาสดีๆรอคุณอยู่นะ คุณมีโอกาสที่จะชนะในเรื่องของการเรียน มีโอกาสประสบความสำเร็จคะแนนที่คุณหวังไว้มีโอกาสได้ โอกาสดีๆมันมีรออยู่แน่นอนนะคะ เพียงแต่ว่าในเดือนนี้ให้คุณแบบพยายามนิดนึงนะคะ ไพ่บอกว่าคือยังไงคุณก็จะได้คะแนนอะสำเร็จตามที่คุณหวัง เพียงแต่ขอให้คุณดึงสติคุณกลับมา แต่ถ้าคุณไม่ดึงสติคุณกลับมา อันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะ เพราะว่าถือว่าไพ่มาเตือน ไพ่มาบอกนะคะ แล้วทุกอย่างมันอยู่ที่การกระทำของคุณ ถ้าคุณบอกว่า อ๋อ จะมีโอกาสดีๆใช่ไหม แสดงว่า หวังพึ่งโชคก็ได้ อันนั้นคือมันก็จะไม่ช่วยคุณนะคะ ตรงนี้ก็อยากให้คุณพยายามด้วยตัวเองนะคะ แล้วสุดท้ายคุณจะสำเร็จนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณชาวราศีเมถุนทุกๆท่านเนี่ยยังคงต้องต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคหลายๆอย่างนะคะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีในเรื่องของการงาน คือยังไงคุณก็ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ ส่วนในเรื่องของธุรกิจของคุณเนี่ยยังไงก็ให้คุณค่อยๆคิดพิจารณาวิเคราะห์แก้ไขปัญหานะคะ การเงินก็ระวังนิดนึงในเรื่องของการเงินว่ามันจะขัดสนนะ ยังไงก็ให้เซฟในเรื่องของรายจ่ายให้ดีนะคะ ขอบคุณชาวราศีเมถุนทุกท่านที่รับชมนะคะ ชื่นชอบกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามทุกๆช่องทางด้วยนะคะ